แล้วแจ็คมากับฉันเราไปด้วยกัน ตามฝันไปเกาะแคนดี้
ใครอยากไปเกาะแคนดี้ อยู่นี่ที่นี่ดีกว่า
แต่ไม่มีทอฟฟี่ไม่มีลูกอมให้แทะให้อมมันมัน
แต่ฉันก็กลัวความทุกข์ยาก
แต่ผจญภัยสนุกมาก
ฟังดูเขาทีผจญภัยก็ดี
มีต้นไม้ลูกอมมีทะเลน้ำมะนาว แค่เรื่องเล่ามันมีจริง มันคือการผจญภัย
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อ่าเรามาอยู่กับเกม Fireball and Water Girl นะครับอ่าซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวตะลุยด่านธรรมดานะครับ ซึ่งเหมาะมากสำหรับการเล่นสองคนนะครับ แต่วันนี้เราเอ่อวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาครับเอ่อขอต้อนรับคุณ KSaLeeN ครับ อ่าครับสวัสดีครับเอ่อผม KSaLeeN นะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่ได้อ่าอัพคลิปใน channel แล้วนะครับผมเปลี่ยนชื่อ อ๋อแล้วแล้วคุณเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรครับ เอ่อผมยังไม่ได้คิดเลยครับผมเลิกผมว่ากะจะเลิก cast เกมแล้วเนี่ยพอดีคุณชวนมาอ๋อเหรอครับงั้นเออเรา โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมให้คุณเป็นตัวตัวน้ำนะเดี๋ยวผมเป็นตัวไฟอ่าครับครับครับได้ครับ เราไปเริ่มกันแล้วคุณผู้ชมครับดูครับมี ด่านนี้เยอะมากครับเอาเราลองไปเล่น เอ้ยอันนี้ผ่านผ่านไปแล้วนี่หว่า โอเคโอเคครับเดี๋ยวคุณ KSaLeeN นะครับเดี๋ยวคุณคุณใช้อ่า W A D อะไรเนี่ยครับอ่าครับครับเดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ เออเดี๋ยวผมใช้เอ่อลูกศรนะครับโอเคไปเลย เนี่ยครับเป็นเกมง่ายๆนะครับซึ่งเหมาะกับการเล่นหลายคนมาก คือถ้าเป็นตัวไฟเนี่ยมันก็จะลงไฟได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว ถ้าเป็นอะไรอ่ะมันก็จะลงไปในนี้ไม่ได้ ถ้าลงมาในโคลนเขียวๆนี้ก็ตายเหมือนกันนะครับ คุณคุณเดินมาเนี่ยคุณ KSaLeeN เออครับครับ นี่นะครับถ้าถ้าสมมติเป็นตัวน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะลงไฟไม่ได้นะครับใช่ครับคุณใช่ไหมครับคุณ MOBY DICK ครับครับสำหรับมือใหม่นี้อาจจะเล่นยากสักหน่อยนะครับ ต้องเอ่ออาศัยความสามัคคีกันในเกมในในเกมว่ะในในในทีมด้วยนะครับ ซึ่งผมกับคุณ KSaLeeN เนี่ยผมรู้จักเขามา สิบกว่าปีแล้วใช่ไหมครับ อ่าครับคุณเป็นเพื่อนผมมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ ว่าเป็นปัญญาอ่อนมันก็มีอยู่คนเดียวแหละคนภาคเนี่ยเอ้ยไม่ได้มีอยู่คนเดียว อืมมีอยู่คนเดียวพอเหอะพอเหอะพอเลยครับ โอเคคืออันนี้ผมเล่นคนเดียวนะครับ ความจริงผมก็คือ ผมคือไอเนี่ยอะไรวะ เออช่างมันเถอะเรามาดูเกมนี้หน่อยนะครับ เนี่ยครับมันต้องให้อีกคนนึงอ่ะมาคอยเหยียบให้ครับแล้วจะให้ได้เอ้ยจะได้จะให้ได้จะจะได้ให้อีกคนนึงขึ้นมาได้นะครับโอเค ทีนี้เราก็ดันไปนะครับเพื่อเอามากระโดดขึ้นฝั่งนี้นั่นเองนะครับ โอเค อ่าถ้าเพชรถ้าเป็นตัวสีฟ้ามันก็จะไปเก็บเพชรสีฟ้านะครับ ใช่ไหมครับคุณ KSaLeeN อ่าใช่ครับพอเลยครับจบเถอะครับคุณไม่ได้มีสองคนนะคุณมีแค่คนเดียวนะครับ โอเค อึ๊บ นี่ผมเล่นสองมือพร้อมกัน โอเค แค่นี้ครับ เราก็จะเป็นอันผ่านนะครับ เดี๋ยวครับ ด่านแรกใช้เวลาไปร่วมสองนาทีนะครับ โอเค เราไปลุยด่านต่อไปกันเลยดีกว่า นี่ครับ ได้แรงค์ ได้ ได้ อ่า ได้ บี นะครับ โอเค เราไป ความจริงด่านพวกนี้ผมเล่นผ่านหมดแล้ว เราไปเล่นด่านที่ผมยังเล่นไม่ผ่านเดี๋ยวานะครับ ดูนะครับ มันเริ่มยากไหมครับ เดี๋ยวต้อง เราต้องสำรวจ สำรวจอะไรวะ สำรวจแมปก่อนนะครับ ว่ามันเดินยังไงได้ อะไรได้ยังไงมั่ง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้น้ำลงไปสำรวจกัน โอเค ปึ๊บ นี่ครับ ต้อง ต้องให้ เดี๋ยวมันต้องมีสวิตช์อะไรวะ สี เออ นี่ไง สีขาว อยู่ตรงนี้ ฮึบ โอเค นี่ครับ ตัวแดงลงมากดสวิตช์ขาว เอ้ย ขึ้นไม่ได้อะ สวยแล้ว ทำไงดี เดี๋ยวแล้วนึง มันต้องมีคันโยกอะ คันโยกสีน้ำเงินอะ โอ้โห อยู่นู่นเลย อ๋อ เราต้องไปหาไอ้นี่ก่อน อะไรวะ คันโยกสีเขียวอะ นะครับ ไปหาคันโยกสีเขียวก่อน นี่ครับ ขึ้นมานี่ แล้วก็ขึ้นไปนู่น เอ้ย ไม่ได้ ติด เดี๋ยวตอนนี้เราให้ อ่า ตัวน้ำนะครับ ไปกดคันโยกสีเขียวลงมาก่อนนะครับ อ๋อ มันต้องขึ้นไป มันขึ้นไปตรงนั้น อ๋อ รู้แล้ว นี่ไง ฮึบ เอ้ย ฮึบ กำ ตายเว้ย เอาใหม่ ต้องให้ตัวแดงอะขึ้นไป เอ้ย ตกลงมันต้องไปเอาอะไรก่อนกันแน่เนี่ยครับ อ๋อ คันโยกสีขาวก็ขึ้นไปไม่ได้ คันโยกสีเขียวก็ขึ้นไปไม่ได้ มันติด ขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้ เอ้ย ได้ได้ได้ มาแล้ว เอา เอา กำ ไม่ได้อยู่ดี งั้นก็ต้อง อ๋อ คันโยก ให้ ให้ตัวน้ำไปนี่เดี๋ยว นะครับ ขึ้นมาแล้ว เนี่ยครับ มาหาไอตัวปุ่มสีขาวนี่ เหยียบไว้ อ่า ทีนี้ระหว่างที่ตัวนี้เหยียบไว้ ตัวไฟก็มานี่ครับ มาเก็บเพชร แล้วก็มา มาดึงคันโยกสีเขียวลง เกือบ เกือบ อู้ เนี่ยครับ ทำแบบนี้ครับ โทษ โทษ เอาใหม่ เอาใหม่ เรารู้แล้ว เรารู้แล้วทำไง โอ้ แค่ด่านเดียวนี้มันยาก มันก็ไม่ยากครับ ต้องใช้ความสามัคคี ใช่ไหมครับ คุณ KSaLeeN ใช่ครับ เอ่อ ผมคิดว่านะครับ การเล่นเกมนี้เนี่ยนะครับ ต้องใช้ความสามัคคีอย่างมากเลยนะครับ พอเดี๋ยวครับ ฮึบ ฮึบ ไปแล้ว อุ้ย อู้ อู้ เกือบตาย ครับ คุณ เอ่อ คุณน้ำครับ คุณลงมาได้แล้วครับ เนี่ยครับ ผมดึงคันโยกแล้ว อ่า โอเค คุณลงมา อ่า ลงมา ลงมาดิ ลงมา เอ้ย อ่า เดี๋ยววันนี้ผมลงไปเก็บให้ เอ้ย แล้วจะกลับยังไงอ่ะ อ๋อ เดี๋ยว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  ปึ๊บ พอสีเขียวมาก็ต้องให้สีฟ้าไปเหรอวะ เดี๋ยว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  ให้สีแดงไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้สีฟ้าไปนี่ก่อน ผมจะเรียกตัวไฟว่าสีแดงนะครับ เพราะมันคงไม่ใช่สีเหลือง แล้วก็เรียกตัวน้ำว่าสีฟ้า เพราะมันคงไม่ใช่สีเขียวเหมือนกัน โอเค เราจะให้ตัวอ่าตัวแดงกลับมาก่อน ก็คือตัวไฟเนี่ยนะครับ อุ้ย อุ้ย ฮึบเอออ่า นะครับ มาแล้ว ทีนี้ก็ให้ลงไปเก็บนี่เลย เก็บเพชรมา อ่า ทีนี้ ต้องให้ตัวฟ้านะครับ ลงมาด้วย โอเค ตัวฟ้านี้ เอ้ย ตัวฟ้านี่ก็เออ อ่า เอาใหม่ เอาจริงแล้วคราวนี้ผมจะไม่เล่นแล้ว ไม่ใช่ไม่เล่นดิ เล่นอยู่แต่ว่าจะไม่เอาแบบว่ายังไงอะเอาจริงแล้วมา อึ๊บ อ่า ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องทำยังไง อึ๊บ นี่ครับ อย่างเซียนครับ อย่างคิง โอเค เปิดนี่ปุ๊บ ก็กลับเข้ามา เฮ้ย ตัว ตัวน้ำอยู่ตรงนั้นไปนะครับ เนี่ยพอตัวแดงลงมาปุ๊บ ก็ลงไปเก็บ เอ้ย ลงไปเก็บเพชรนะครับ โอเค แล้วก็ อ่า ตัวฟ้า เอ้ย ตัวน้ำนี้ก็ลงมานะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ตายตรงนี้ ตายตรงนี้ ตายตรงนี้ อืม อะไรแม่ง เกมแม่งกาก ไม่ได้กาก ไม่ เกมไม่กากคนเล่นแม่งกากเองแหละ โอเค เอาใหม่ คราวนี้ผมเอาจริงแล้ว เอาจริงตั้งแต่ตามเมื่อกี้แหละ มันติดอยู่ตรงที่เดิมๆวะ แม่ง ไปแล้ว เฮ้ยเจ้า นี่ อย่างคิงอะ โอเค ก็กลับมา ฮึบ นี่ โอ้ ตัวไฟแม่งเก่งกว่าตัวน้ำอีก นี่ แล้วก็ตัวน้ำ เดี๋ยวเมื่อกี้เราตายตรงนี้แหละ ขึ้นมา ขึ้นมา โอเค ฮึบ นี่ มาแล้วครับ ผม ทีนี้ก็ลงมา โดดไป นี่ เยี่ยม กดไว้นานแหละ ทีนี้ก็ให้ตัวแดง เอ้ย ไม่ใช่ตัวแดงดิ ตัวไฟ เอ้ย อ๋อ ให้ตัวไฟมานี่เลย ที่ตอนแรกที่เราไปไม่ได้ไง เนี่ย ฮึบ นี่ เฮ้ย อ๋อ โอเค เอ้ย กดไว้ก่อน เหยียบไว้ก่อน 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 เออ โอเค ทีนี้ก็ออกมา โอเค แล้วเราก็กระโดดขึ้นไป แล้วก็เหยียบใหม่ เยี่ยม แล้วก็ไปเอาคันโยกสีขาว นี่ โอเคครับ ปัญหาคือ ตัวฟ้าเนี่ยครับ มันจะกลับได้ยังไง เฮ้ย ยังไม่ได้เก็บเพชร เออ ช่าง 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 ช่างมัน เนี่ยครับ อ๋อ ขึ้นมาอย่างงี้ อย่างงี้ เอ้ย ขึ้นได้ป่าวะ เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ อึ๊บ อ่า โอเค ทีนี้ก็ผ่านแล้วครับ ง่ายๆ เก็บเพชรนี่ก่อน อ่า แล้วก็เก็บนี่ นี่ แล้วก็มายืนรอตรงประตูนี้ เคอะก็ใช้ได้อยู่เออเกมมันก็ไม่ได้ยากแล้วครับ แค่ต้องดูเป็นเค ใช้เวลาไปครับ ตายไปไม่รู้กี่รอบครับ โอ้โห ได้สี่ ไม่เป็นไรครับ เราก็ไปด่าน ด่านอื่นกันต่อ เมื่อกี้เรามาด่านนี้เคลียร์แล้ว มาด่านนี้ โอเค โอ้โห อันดับแรกต้องสำรวจกัน ต้องให้สีแดงไปก่อนแน่นอนครับ เพราะว่ามันมีนี่อยู่ นี่ไง ขึ้นมา อ๋อ เป็นลมพัดส่งเราขึ้นไปนะครับ ใช่ไหมครับ คุณ KSaLeeN อ่า ใช่ครับ ผมคิดว่า พอครับ พอ หยุดหยุด คุณ เอ่อ คุณน้ำครับ คุณตัวสีฟ้าครับ คุณไปไหนวะ มันต้อง อ๋อ มันต้องมีสวิตช์ไปกดให้ ให้ไอ้พัดลมมันเป่าวะ หรือไม่ต้อง ไอ้นี่ลงมา อ๋อ นี่ไง คันโยก ปึ๊บ มาโยกนี่ก่อน ดูดิจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ นี่ครับ ทำให้ไอ้นี่ลงมาได้ ปึ๊บ นี่ แล้วไอ้นี่ก็ลงมาโยกไอ้นี่ อ่า ทีนี้ ต้องให้ตัวสีฟ้าขึ้นมานี่หรือเปล่าวะ ลองดูนะครับ เฮ้ยเจ้า โดดดี โอ้ คุณ KSaLeeN คุณไม่โดดอ่ะ เออ นี่ครับ โดดแล้วครับ อ่า อ่า นี่ครับ โอ้ ผมนี่ ผมนี่เล่นเกมนี้มา สิบสอง ปีแล้ว ผมรู้ดีว่ามันเล่นยังไง แล้วครับ อ๋อ แล้วก็ อ๋อ แล้วก็ให้คุณ KSaLeeN นะครับ ทำการดันกล่องหินนั่นมานะครับ แล้วก็ดันลงมา แล้วผมก็จะขึ้นไปยืนบนนี้ ใช่ปะ โอเค ดันลงมาเลยครับ มา อ่า ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว เก็บ นี่ครับ อ่าละ แล้วก็ไปต่อ อ้าว ติดอะไรวะ เอ้ย ไม่ได้ดิ เดี๋ยวโดนลม เอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน ถ้าสมมติขึ้นไปแล้วโดนลมพัดแล้วก็ตกไปในบ่อที่มีน้ำดิ ไม่ได้ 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 เราต้อง เอ่อ ลงมานี่ก่อน เอ้ย ไม่ใช่ ต้องให้ไอเนี่ยลงมานี่ แล้วก็ เออ คุณ เออ นั่นแหละ แล้วก็ลงมาอีก น่ะ แล้วก็ดัน เอ้ย ไม่ ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกัน อ๋อ เออ ใช่ เกี่ยวเนี่ย ปิดนี่ก่อน แล้วไงต่อวะ อ๋อ แล้วก็กำแล้ว ต้องไปเอาไอ้นี่ลงมา เอ้ย เดี๋ยว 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 มันต้อง มันต้องรี รีใหม่อะ เพราะว่าเราตกลงมาพลาดแล้ว เอาใหม่ ตานี้เอาจริงแล้ว มันต้องเริ่มยังไงนะ ต้องให้นี่ลงไปก่อน ปึ๊บ อ่า คุณ KSaLeeN คุณไปปิดนี่ก่อน อ่า ปิด ปิดเรียบร้อยแล้ว เสร็จนี้ผมก็จะลงมานี่ อ่า ปึ๊บ ทีนี้ เกมนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าเราพลาดแล้วเราต้องรีเล่นใหม่เลยใช่ไหมครับ คุณ KSaLeeN อ่า ใช่ครับ เอ่อ แล้ว เอ่อ แล้วผมต้องขึ้นมานี่เหรอครับ ใช่ครับ คุณขึ้นมานะครับ ผม เนี่ยครับ ดูครับ นี่ครับผมลอยได้ทุยโอเค ขึ้นไปดิอ่า โอเคสิ่งนี้ผมก็จะปิด ปิดนี่ อ่าทีนี้คุณก็ลงมา เอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 อ้าวอย่างงี้อ้าว หายแล้วสวยแล้ว อ้าว ทำไมไอ้นี่มันลงไปเองวะ เอา อย่าเพิ่งไปด้วย เดี๋ยวให้ไอ้นี่ถ่วงลงมา อ่า ปิดแม่งอะ เอาใหม่ครับ ไอ้ด่านนี้แม่งยากจริง เอาเอาอีกรอบนึงถ้าตานี้ไม่ได้ไปเล่นด่านอื่นแหละจริง โอเค ปึ๊บอ่าเมื่อกี้ทำไงนะปิดนี่ปึ๊บไอ้นี่ลงมา คุณลงมาอ่าโอเคผมลงมาแล้ว โอเค ขึ้นไปปึ๊บ ปิดนี่เอ้ยเปิดนี่อันนี้ก็ขึ้นไปเก็บ เอ่อคุณขึ้นไปเก็บเดี๋ยวครับ โอเคปึ๊บทีนี้ก็เก็บเอ้ย เก็บโอเค ทีนี้ก็ปิดไอ้นี่ เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออนั่นแหละเหยียบไว้ก่อน แล้วก็ปิด ปิดไอ้นี่ก่อน แล้วใครจะปิดไอ้นี่วะ ดูแล นี่ไงปึ๊บถ่วงกันไว้อย่างงี้ เอ้ยเจ๊เจ๊เอ้ยตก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 น่ะ โอ้มันตกอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวลองไปด่านอื่นก่อนเดี๋ยวด่านนี้จำไว้ด่านไหนวะด่านนี้ฮะจำไว้เดี๋ยวเรากลับมา เดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวรู้เลยว่าเป็นไงโอ้ยด่านนี้ง่ายเล่นมาสิบกว่าปีแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยครับคุณไปเหยียบคันโยก เอ้ยเหยียบปุ่ม อ่า ฮึบ ฮึบ ดันไปดันไป ดันไปดีนั่นแหละ เอ้าแล้วไอ้ตัวฟ้านี่มันจะผ่านไงวะไอไอตัวน้ำเนี่ย หรือว่ามันต้องดันลงมาวะ เอ้ยเอาใหม่ ลองให้ตัวฟ้าโดน เฮ้อ เออ เอ๊ะมันไปไงวะ ลองใหม่ลองใหม่ เมื่อกี้เฟล โอเคเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นเออนั่นแหละ ฮึบ เฮ้ยเจอ โอเคดันไอ้นี่ลงมาปะวะเอ้ยลองลองไปตรงนี้นี่มันไปมันขึ้นไปได้ได้ปะวะ เอ้ยอ่าอันนี้ขึ้นได้นะครับแสดงว่ามันให้เราดันลงไปให้ไอตัว ไอไอตัวน้ำขึ้นมานะครับ อืมใช่ปะวะน่าจะใช่แหละ เฮ้ยเจอ โอเค นั่นไป อึ๊บ อ่า อึ๊บ นี่โอเคอยู่นี้คงจะพอแล้วก็ให้เอ้ยเดี๋ยวถ้าไอตัวน้ำมาแล้วใครจะดันไอ้นี่ขึ้นมาวะ อ๋อ ดันไอ้นี่เอาไปกดไว้โอ้แม่งใครมาแม่งคิดไม่ได้นี่แม่งโง่เลยครับ อย่าให้รู้นะว่าใครคิดไม่ได้เนี่ยนี่ไง เอามากดไอ้นี่ไว้ เออ โอ้แม่งแล้วไอ้เอา แล้วไอ้ตัวฟ้ามันจะมาไง เดี๋ยว เออว่ะแล้วไอ้ตัวฟ้ามันจะมาไงวะ อ๋อหรือว่า หรือว่าต้องดันดันให้ตัวฟ้ามันไปก่อนพอตัวฟ้าไปปุ๊บแล้วค่อยดันมากด รู้แล้วรู้แล้วเอาใหม่ใหม่โทษโทษ โอเค โหเสียเวลาทำมาหากินนะเอ้ยมีหิ่งห้อยด้วยเอ้ยไปกดดีเออ กดดิเออโอเค ขึ้นมาแล้วครับ อ่าทีนี้ก็ดันลงมา ปึ๊บ นี่ครับอย่างคิงครับอย่างเซียนอะ ทีนี้ก็ดันมาปึ๊บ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 อ่าทีนี้ให้ไอ้น้ำมาก่อน ฮึบ เออ นี่ครับมาเรียบร้อยทีนี้ไอ้แดงก็ดันนี่ไป เป็นไงครับง่ายๆโอ้โหเกมนี้ ทดสอบสมองเด็กนะครับ เทียบกับผมแล้วเนี่ยเกมนี้ขี้ๆมากไปแล้วครับ ฮึบจ้า โอเค ก็ใช้ได้อยู่อ่ะมาแล้ว ตามมาครับตามมา ฮึบจ้า อ่าขึ้นมาแล้วขึ้นมาดี ไปด้วยกันไปด้วยกันอ๋อ โอเค ทีนี้ขึ้นมานี่อ๋อ ลูก เดี๋ยว เฮ้ยมีเพชรเขียวด้วยนี่มานี่เลย ปึ๊บ เราต้องเก็บเพชรเขียว เฮ้ย ถ้าดันในนี่ลงไป ถ้าลงไปใน ฮึบ เอ้ยนั่นไงเอ้ยเจ้า เฮ้ยมันมาถึงนี่เว้ย มาถึงนี่ดันไว้ดันไว้ ดันไว้ให้มันลงนู่น ลงไป เออเออเอ้ยเจ๊ลงไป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  ลงไปดิอ่าเรียบร้อย เปิดแล้วทีนี้ก็ให้ไอ้น้ำนี่เข้าไปเก็บ นะ เราต้องเรียกเราต้องตั้งชื่อมันนะครับตั้งชื่อมันว่าอะไรดี ไอตัวน้ำเงินนี้ชื่อว่า ชื่ออะไรดีวะช่างแม่งเรียกว่าไอ้ฟ้ากับไอ้แดงเนี่ยเรียกง่ายดีเคแดงขึ้นมา เยี่ยมด่านนี้ก็ผ่านไปด้วยดี นี่ครับได้แรง A ด้วย เอาล่ะทีนี้กลับไปด่านที่เราติดไว้เนี่ย มา ไอ้ด่านเนี้ย อันดับแรกต้องให้นี่ลงมาปุ๊บเนี่ยเรายังจำได้อยู่เรายังจำได้อยู่ปุ๊บให้ไอ้ไอ้ฟ้าเนี่ยดันปุ๊บไอ้นี่ตกลงมานี่ โดดปุ๊บขึ้นไปเก็บทีนี้ก็ ให้นี่ขึ้นไปเก็บเพชรก่อนอ่า น้ำก็ขึ้นมาปุ๊บ อ่าเดี๋ยวขึ้นไปเก็บปุ๊บอ่าโอเค เนี่ยครับเริ่มพอเล่นเลยแล้วเราแล้วมันจะเซียน ทีนี้ก็ปิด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  เอ้ยหรือว่าอย่าเพิ่งปิดวะเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหยียบไว้ก่อนโอเค ไอ้นี่มันอ๋อไอ้นี่คือไอ้นู่น เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้นู่นและนี่มันคืออะไรวะ อ๋อต้องเปิดก่อนเปิดให้ไอ้นี่ขึ้นมาเออ แล้วก็ปิดวะเออแล้วนี่ก็ปึ๊บ แล้วก็ดัน อ๋อแล้วใครมันจะเป็นเดี๋ยวนึง ใครมันจะเป็นคนลงไปปิดไม่ให้ไม่ให้ไอ้ไอเนี่ยครับ เห็นนี่ป่ะไอเนี่ยถ้าสมมุติเราขึ้นไปอะครับขึ้นไปปุ๊บเนี่ยไอมันจะโดนไอเนี่ย ผลักให้มาตกน้ำตรงเนี้ย ซึ่งคนที่จะมาตรงนี้ได้อะต้องเป็นตัวน้ำหรือไม่ก็ปิดปิดไอพัดลมเนี่ย แล้วคนที่จะปิดไอพัดลมเนี่ยก็คือใครอะถ้าสมมติไอ้น้ำมันดันนี่มาปุ๊บ อ๋อรู้แล้ว รู้แล้วต้องให้ต้องรีบต้องให้นี่ไปยืนรอบนนี้ก่อน แล้วนี่ก็ปุ๊บดันมาปุ๊บไอ้นี่ก็รีบลงมารีบลงมาเลยรีบลงมารีบลงมาลงมาแล้วดัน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  อึ๊บเจ้าอ่า นี่ไง นี่เก็บเพชรไปปุ๊บ เก็บอ่าทีนี้ก็โดดมา โอเค เฮ้ย โอ้ลืมเก็บเพชรอันหนึ่งช่างมันโอเค นี่ก็ไปยืนรอ อ่าอันนี้ก็ อ่า เยี่ยมโอ้โหอย่างคิงครับ คิงลี่ครับคิงลี่ หรือคิงรวยก็ไม่รู้ โอเค เราอ่าเราตัดอ่าเราพักไว้แค่นี้ก่อนเราไว้ไว้เจอ กันใหม่ เอ่อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
Girl, I can't notice but to notice you, noticing me. From across the room, I can see it and can't stop myself from looking and noticing you, noticing me.